เมื่อผมเจอแต้มอาถรรพ์ก่อนที่จะขึ้นมาสเตอร์เหลืออีกแค่8แต้มจะขึ้นแล้วแต่ไม่ขึ้นเพราะลบรัวๆเพราะมันเป็นแต้มอาถรรพ์ยังไงล่ะจะเป็นยังไงในคลิปนี้ไปดูกันเลย มาครับผมคิดว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP สุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นมาสเตอร์นะเพราะว่ามันเหลือแค่อีก8แต้มเท่านั้นจะขึ้นแล้วแต่มาเล่นกันก่อนดีกว่าเฮ้ยเขาได้ปืนว่ะ ชิบหายละ สัตว์เอ้ยเขาได้ปืนก่อนผม มัวแต่พูดไงล่ะเห็นไหมโอ้โห โอ้ย ดาวผมดาวเขาตามมาว่ะ โอ้โหอย่างพลาดเลยทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ลบนะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละแบบนี้ น่าจะเรียบร้อยนะคนนะ แต่ว่าเหมือนน่าจะหนีได้นะผมว่า น่าจะดีแน่นอนนะเฮ้ยผมจะยิงหัว2คิวว่ะ ทุกคนครับในตานี้แหละผมลบที่46เลยนะตาแรกเปิดชิวๆเลยลบ46ซึ่งโปรแกรมอาชีพผมมันตัดไปนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมไปดูอีกเกมเลยดีกว่ามาขอแก้แต้มนะตานี้ขอแก้แต้มนะเมื่อกี้ลบไป46เลยว่ะคือแบบโอ้โหอย่างเยอะไม่ขึ้นแล้วทุกคนตอนนี้ต้องแก้แต้มให้ได้ว่ะลงพีคเลยละกัน ลงตรงนี้แหละ แล้วเหมือนมีเยอะด้วยไง โอ้โหอย่างเยอะ PM8 ดาวแล้วหนึ่งครับผม เฮ้ยทำไมเพื่อนดาว2เลยว่ะ ชุบได้หรือเปล่าวะ น่าชุบได้นะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
สวยชุบได้ชุบได้หมดเลยว่ะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโอ้โหผมโดนยิงหัว เกิน เฮ้ยชุบทันว่ะนึกว่าไม่ทันแล้ว
ขอบคุณนะ
เกือบไม่ทัน สวยดาวเอ้า ตรงไหนวะ อ๋อตรงนู้น สวยชุบได้
ขอบคุณนะขอของหน่อย
ไม่มียาด้วยไม่มียาใหญ่เอ้ยปืนระเบิด เอ้า เฮ้ยรอดเฉยรอดเฉย โอ้โหตรงนี้ก็มีชิบหายละเอ้าตายหลังไอ้วอเฮ้ย เมื่อกี้ไม่น่าตายนะทุกคนแต่ผมตายไง เอ้าดาวหมดเลยเหรอเฮ้ยเหลือคนเดียวชิบหายละ ลบอีกแน่เลย เอ้ยจริงว่ะลบ โอ้โห ไม่ขึ้นแล้วแบบนี้ ลบไปอีก24โอ้โห ลบเยอะเกินนะทุกคนนะตานี้ขอแก้แต้มบ้างขอแบบขึ้นมาสัก40อะไรประมาณนี้นะ แบบ40แต้มเนี่ยไม่ใช่ลบลงไปนะ แต่ว่ามีคนด้วยไง ถ้ามีคนจะดีมากเลยแต่มันมีไง เฮ้ย ยิงไม่ได้ยิงไม่โดนอ่ะเฮ้ยเยอะเกิน โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วผมตายคนแรกเลย โอ้โหเกินพ่อใหญ่หัวหอมแดง จะไหวไหม นี่ไงยิงหัวด้วย อย่างเวอร์ไงบุญผลา ยังไงครับผมบุญเรือนจังหวะนี้ เขาจะดักยิงหรือเปล่าหรือรอยิง หรือจะไปไหน เฮ้ย เอาสวยเลยพ่อใหญ่หัวหอมแดงชุบผม เยี่ยมเลยครับ ผมไม่เกิดละ ลงที่เดิมเลยแล้วกันศูนย์การเรียนรู้นะ หวังว่าเขาน่าจะไปหมดละ แต่ว่าลงไปเก็บของเหลือไงเก็บของเหลือ มีคนหรือเปล่าเอ้ยมีว่ะเขายังยิงกันอยู่เลย อุซี่ว่ะ มา ปืนพกก็ไม่กลัวครับผม แล้วเขาอยู่บนบ้านนี้เลยขึ้นช้าเลยแล้วกัน ไปสิครับรออะไร ไหน เฮ้ยกระเบิดโอ้โหเขาดักอยู่2คนเลย โอ้ผมตายโง่จัดทุกคน เกินไป ผมตายโง่จัด นี่ไงเราบุญเรือนกับบุญพลา ยิงไงลากหัวไม่โดน ไม่โดนด้วย นู่นไปทางนู้นแล้วเพื่อนสวย ยังไงบุญพลายังไง นี่ไงไอตัวข้าวผมใช่เลยไอตัวนี้แหละไอบุญพลาก็ตายอ้าวตายหมดทุกคน ยังไม่ได้อะไรเลยอีกแล้วว่ะ โอ้โห ลบที่45เลยทุกคน อุ้ยเกินไป ไม่ขึ้นละ